ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูในส่วนของ การ ออกแบบ บรรจุภัณฑ์นะครับ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ก่อนอื่นเราก็ต้องมา กำหนดพื้นที่กันก่อนนะครับ กำหนดพื้นที่ รายการกำหนดพื้นที่แล้วก็ กำหนดเส้นไกด์กำหนดเส้น guideline มานะครับโดยการลากเส้นที่ไม้บรรทัด นี่นะครับด้านบนด้านล่างและคลิกขวาเป็นเซนติเมตรนะครับ ด้านซ้ายก็ลากเส้นออกมา ลากเส้นออกมากด spacebar ที่คีย์บอร์ดนะครับขยับ ซ้ายขวา ดูได้ นะครับ สำหรับรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ก็ ให้รู้หลักการในการดีไซน์ในการออกแบบก็จะ ใช้วิธีการก็คือใช้กรอบ เนี่ยครับใช้กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ดับเบิลคลิก ที่หน้าจอนะครับ เพื่อที่จะกำหนดความกว้างความยาวของ บรรจุภัณฑ์ของเรานะครับ ทางนี้ก็ ลองกำหนดสัก 10 นะครับ10 คูณ 5นะครับ ขยายหน่อย นะครับ10 คูณ 5 เซน นะครับ ขนาด10 คูณ 5 เซนนะครับ เดี๋ยวขยับ ขยายตรงนี้ ให้ 100% นะครับ นี่นะครับ10 คูณ 5นะครับก็คือเราก็จะได้ขนาด 10 ในที่นี้ก็คือ 10 เซนตรงนี้นะครับที่เรากำหนดเห็นไหมครับ10 เซน ก็คือ ตามเส้น ไกด์ไลน์ ที่เรากำหนดไว้ unlock ก่อนครับ กดหัวลูกศร ขึ้นลงบนล่างนะครับที่คีย์บอร์ด นะครับ นะครับ 100% นะค่าตรงนี้ อันต่อไปก็คือกำหนดเหมือนเดิมก็ 5 กล่องเราก็จะเป็นลักษณะของ กล่องช็อค นะครับ 5 นะครับ 5 ก็ 10 แล้วก็บวกไปอีกก็เป็น 15 นะครับ ค่าตรงนี้อาจจะดูเหลื่อมๆล้ำๆไม่เป็นไรนะครับ ก็คือ ให้ดูสอดคล้องความเข้าใจนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้เห็นไหม กล่องเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราได้ด้านนี้แล้วด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเท่ากันนะครับ เราก็สามารถกด Alternate Copy ขยับออกไป นะครับ เห็นไหมครับ กด Alternate Copy ขยับออกไป นะครับ ส่วนด้านนี้ ด้านรอยต่อ นะครับด้านรอยต่อแล้วก็จะกำหนดสักเซนหนึ่ง รอยต่อในที่นี้ก็คือ 1นะครับรอยต่อเวลาติดกาวอะไรเงี้ยนะครับ 1 เซน นะครับ ด้านนี้นะครับ หรือจะด้านนี้ก็ได้นะครับ นะก็1 เซนก็ประมาณนี้ ส่วนฝาปิดด้านบนนะครับฝาปิดด้านบนแล้วก็ กล่องมันมีขนาดเท่ากันนะครับก็ขยับขึ้นไป นะครับ ฝาก็เหมือนเดิมก็ 10อันนี้ก็1 เซน กว้าง1 เซน นะครับ รูปแบบของฝาเวลาเราปิด จินตนาการนะครับเวลาเราปิดเข้าไป นะ ในส่วนนี้ด้านล่าง ก็จะเป็น ก้นฝาก็มีขนาดเท่ากันก็ ลดลงมา ในส่วนนี้ก็เหมือนกัน ซ้อนด้านใน นะครับซ้อนด้านใน นะครับ เวลาพับไปพับมาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วตรงนี้เราอาจจะแบบ หดเข้าไปนิดนึงกดชิป ที่คีย์บอร์ดครับ แล้วก็กดหัวลูกศรซ้ายขวา นะครับ เลือกจุด ชิปที่คีย์บอร์ด กดหัวลูกศรซ้ายขวา เลือก จุดพื้นที่ นะครับ เดี๋ยวซ่อนเส้น guideline ก่อน เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะ2ครั้ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง นี่อาจจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เข้าอย่างละ2ครั้งหนึ่งสอง หนึ่งสอง นะครับ อันนี้ก็จะพับเข้าไป พับเข้าไป กล่องมันก็จะประกบกัน ด้านในด้านนอก นะครับ เพราะตรงนี้มันกว้าง มันยาว10อันนี้5อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เราก็ Copy เข้าไปได้เลย นะ Copy ข้ามไปทางฝั่งโน้นแล้วก็หมุน ใช้วิธีการหมุนเอา นะครับ เพราะอย่าลืมขนาดเราอะเท่ากันหมดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็เหมือนกัน เข้าไปทีหนึ่ง นะครับ ส่วนของการฝากล่องอันนี้ก็ ทำไมต้องทำเหลี่ยมแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางที การสอดรับหรือการต่อกันเนี่ย มันก็จะ มีความที่เหลื่อมล้ำกันไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมขยับออกมานิดนึง ขยับให้มันเห็นเส้น ขอบตรงนี้ นะครับ นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะคว่ำข้ามเข้าไป อันนี้ก็จะแบบเวลาพับเข้าไปเงี้ย นะครับ เราก็จะได้รูปแบบ กล่องรูปแบบ ภาพคลี่ของกล่อง ที่เรา กำหนดไว้ หรือตามขนาดที่เราต้องการ อันนี้ให้รู้หลักการในการออกแบบหรือการดีไซน์นะครับ ขนาดต้องชัดเจนนะครับสำหรับ ในการออกแบบกล่อง นะครับส่วนรูปแบบสีสันอะไรต่างๆเราสามารถปรับแต่งได้ ตามที่เราต้องการ นะครับใส่ลวดลายใส่อะไรเงี้ย นะครับ ว่าต้องการสีอะไร นะครับไล่แกเดียนไหม รูปแบบ กล่องเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถ ปรับแต่งส่วนรายละเอียดต่างๆโลโก้อะไรเงี้ย ก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาสอนในส่วนของ การสร้างโครงสร้างแล้วกันนะครับ โครงสร้างบรรจุภัณฑ์นะครับหรือการออกแบบบรรจุภัณฑ์ นะครับ ในรูปแบบที่เราต้องการขนาดไซส์ นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะ ดังนั้นเนี่ยก็ เพื่อนๆอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ